วันนี้นิชี่อยู่ที่ที่ดินนะคะที่เป็น rare item ของเมืองพัทยาและอยู่ใจกลางเมืองที่เป็นเขตเศรษฐกิจของพัทยาอย่างแท้จริงค่ะ เป็นที่ดินที่กำลังจะมีโครงการ Ultra Luxury นะคะเมกะโปรเจกต์แห่งเมืองพัทยาก็คือ Once WONGAMAT ค่ะ ซึ่งเนื้อที่ดินเนี่ยมีทั้งหมด สี่ ไร่ด้วยกันด้านหลังนิชี่นะคะ มีความสูงที่สุดในพัทยาเลยค่ะ สูงถึง ห้าสิบหก ชั้นนะคะ สองร้อยสามสิบเก้า เมตร และมีจำนวนห้องอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบแปด ยูนิตค่ะ ทำเลตรงนี้นะคะหายากมาก ๆ เลยค่ะ เรียกว่าเป็น rare item เพราะปกติย่านพัทยาเหนือเนี่ยจะเป็น leasehold นะคะ แต่ที่ดินแปลงนี้ค่ะ เป็นที่ดิน freehold แค่เดินข้ามไปก็จะเจอชายหาด WONGAMAT ห้างเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด และโรงแรม ห้า ดาวอย่าง Grand Center Point Space แล้วค่ะ ซึ่งใน Community Mall นะคะ ก็จะมีร้านค้าร้านอาหารนะคะ restaurant ระดับ ห้า ดาว มีไลฟ์สไตล์ค่ะ เรียกว่าถ้าอยู่ Once WONGAMAT ได้ใช้ไลฟ์สไตล์แบบ luxury จริง ๆ ค่ะ แล้ว Once WONGAMAT นะคะกำลังจะเปิดจอง Pre-sale เป็นครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะคะ ถ้านักลงทุนท่านใดสนใจโครงการที่จะเป็น Ultra Luxury และเป็น Rare Item แห่งนี้นะคะ อย่าพลาดที่จะจองในวัน Pre-sale ของเรานะคะ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ค่ะ